ไม้เต็งไม้เต็งไม้เต็ง โอ้ต้นใหญ่อีหลี ปลูกป่าเริ่มต้นยังไงดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับ วันนี้จะพาเข้าป่าครับไปเรียนรู้ไปดูเรื่องของการปลูกป่าครับ จะพาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ของไม้ป่าหลายๆชนิดนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้การเพาะปลูกจากคุณหมอชัดที่อำเภอพนมไพรนะครับ แล้วก็พี่จำลองที่เป็นครอบครัวด้วยกันเนี่ยนะครับ ท่านทำโคกหนองนาโมเดล แล้วก็กำลังจะทำการเพาะปลูกไม้ป่า ลุงต๋อมก็เลยอยากจะนำความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วย ก็เดี๋ยวชวนเพื่อนๆไปเดินป่าด้วยกันนะครับ วันนี้ไปหาไม้ป่ามาปลูกครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณหมอชัดครับ สวัสดีครับ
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 ครับผม
มื้อนี้ลุงต๋อมนะครับได้เดินทางมาที่อำเภอพนมไพร
ชื่อชัดครับผมครับก็เฮ็ดโคกหนองนาน้ำนะครับปลูกพืชปลูกอหย่างไปก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมพอดีก็ได้รู้จักการลุงจะเลยเชิญลุงต๋อมมาเบิ่งว่าการเริ่มต้นเขาสิเริ่มต้นจังใดแต่ว่าจะเป็นอีก
ครับ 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 ครับ
feel หนึ่งเนาะแต่เพราะว่า
ครับ
feel นี้เฮามาเบิ่งว่าไม้ป่าเนี่ยเฮามีอหย่างแน่ชนิดของไม้ป่าแต่ละชนิดลักษณะของต้นเป็นยังไงแล้วก็
ครับ
ผลของเขาเป็นยังไงชื่อของเขาเป็นยังไง ก็อาจจะมีสัก ไม่เยอะนะครับประมาณสัก
ครับ
4-5 ชนิดเพื่อที่ให้พอให้เราได้รู้จักนะครับ
ครับ ครับ
ลุงต๋อมเนาะ
ครับ
เอาผลของเขาเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ที่หล่นอยู่บนพื้นเนาะ
ครับผมครับ
ครับก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากปลูกป่าแล้วก็อยากศึกษานะครับว่า จะหาต้นไม้อะไรไปปลูกบ้าง ก็ในพื้นที่ป่าใกล้ๆบ้านของเพื่อนๆเองก็ลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้มีต้นอะไรบ้างแล้วจะเอาไปปลูกเนี่ยจะให้คุณชัดพาไปเพาะชำด้วยนะครับเพาะปลูกด้วยครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับผม
ครับต้นแรกที่เราเห็นนี่นะครับผม
ต้นนี้ครับ
ครับนี่เรียกว่า ต้นกุงนะครับ
ต้นกุง
ครับภาษาไทยเรียกว่าต้น ยางพวง
ต้นยางพลวง
ยางพวงนะครับถ้าเป็นทางเหนือจะเรียกว่าตองตึง
ครับ ตองตึงครับ
นะครับทางอีสานเฮาสิเอิ้นว่าต้นกุง
ต้นกุงลักษณะจะเป็น
ครับผม ครับใบจะใหญ่นะครับเป็นไม้ยืนต้น
ไม่ ใบใหญ่ครับ ครับ
อันนี้ เข้าสู่ฤดูการร่วงของผลเขาพอดีนี่ผมก็เลยเก็บตัวอย่างมาให้ดูครับผม
ครับ เป็นลักษณะเป็น
โอเคครับ นี่คือผลของตองตึงนะครับตองกุง
ครับ
นะครับหรือยางพวงนั่นเองนะครับโอเคนี่คือชนิดที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
คือลำต้นเขาจะตรงนะครับขึ้นไป นะครับ
เป็นลำต้นตรงสำหรับเอาไปทำบ้านทำอะไรก็ได้นะครับแบบนี้ต้นใหญ่ๆเนาะ
ครับ ด้านนี้สังเกตดูตรงที่ใบครับเนี่ยเขาจะใบใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ใบใหญ่เลยเรียกว่าใบตองกุง
ใบตองกุง
นะครับ
ที่เอาไปทำกระบองใต้เนี่ยใช่ใบนี้ไหมครับได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เวลาเราหาของป่าขึ้นไปหาของป่าสมัยก่อนยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากเนี่ยเราก็จะใช้เย็บใบตองกุงเก็บเห็ดเก็บอะไร
เนาะ ครับ ครับ ครับ
<laughs> เราก็จะใช้ตัวนี้
อ๋อเหมือนกับเป็นภาชนะใส่ของป่าได้
สมัยผมเป็นเด็กนี่ยังจำได้แล้วก็
ครับ
เอาไปเฮ้ยนะลุงต๋อมเอาไปตักน้ำ
ตักน้ำเป็นกระบวยตักน้ำเป็นซ่อนหรือว่าเป็นถ้วยได้ครับ
น้ำ ครับเวลาน้ำออกบ่อไหมครับผมครับโอเค
<laughs> แบบนั้น ครับ
ครับเดี๋ยว นี่ครับต้นกุง
แบบนี้นะครับ
ต้นรัง นะครับ
ต้นรัง
ต้นรังกันภาษาอีสานมันเท่ากับต้นหั่งนะครับ
ต้นหั่งเดี๋ยวไปเบิ้งไกลๆเขาครับ
ครับไปเบิ่งครับ
ลักษณะของ
ต้นรัง
ต้นตรงเหมือนกันนะครับต้นใหญ่เลย
ครับผม ครับ เป็นตระกูลยางเหมือนกันครับผม
ต้นรัง ครับ
ครับ ใบดอกผลเขาจะเป็นปีกเหมือนกันครับผม
ใบแบบนี้นะครับ แล้ว ลักษณะลูกของมันครับ
อันนี้นะที่เราจะเก็บ เมล็ดพันธุ์เข้าไปเพาะต่อ
ครับ
ครับผมโอเคทีนี้ เป็นโคกเป็ดกาครับ
โคกเป็ดก่าอำเภอพนมไพร
โคกเป็ดกาอำเภอพนมไพรพื้นที่ของตำบลโคกสว่างครับผม
ตำบลโคกสว่างอำเภอพนมไพรนะครับ
ครับผมอันนี้คือยางกราดนะครับ
ยางกราด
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 ภาษา บ้านเราเรียกว่า ต้นชาติ
ต้นซาดอ๋อ
นี่หมากมันครับผม
ที่ว่าไม้ซาดนะบอกครับไม้ซาดนี่บอก
แม่นครับนี่หมากครับฤดูกาล
ครับ
ไม้ป่า
ครับ
ก็ลักษณะผลเขาก็จะเป็นพวกปีดเป็นบักปิ้นนะครับ
เป็นบักปินปินล่มไปตามลม
เป็นเวลาลงมันจะเป็นบักปิ้นครับผม
ครับ
นี่คือต้นยางกลาดครับผม
ครับ ลักษณะเนื้อเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะเป็นแบบ
ครับผมตัวนี้อยู่ใกล้ๆกันมีต้นแดงครับอันนี้ต้นแดงไม้แดง
ลำต้น ไม้แดงครับ
ครับอันนี้ไม้แดงครับ
ไม้แดง ให้ดูข้างบน
สังเกตว่าไม้ป่านี่ถ้าปลูกชิดกันทีๆเนี่ยลำต้นเขาจะตรงเหมือนลำเทียนเลยครับ
ครับ เขาได้แย่งแสงแดดกันแต่เราก็ได้ความตรงของเขาเนาะ
ใช่ครับผมครับ
ครับ
อันนี้ก็
เดินป่า
ไม้แต้ภาษาไทยก็เรียกมะค่าแต้ครับ
มะค่าแต้ต้นแต้
อันนี้ไม้แดงครับผมอันนี้ไม้แดงอันนี้ไม้แต้นี่ติดกันเลยเห็นไหมครับ
อ๋อนี่ ไม้แดง อ๋อแดงกับแต้ครับ
อันนี้ไม้แต้ นี่ไม้แดง
ครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่ต้นจิก
ครับ ครับ
แต่ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าต้นเต็ง
ครับ
ไม้เต็งเดี๋ยวเชิญทางนี้ครับผมครับ
ไม้เต็ง ครับ ครับ
โอเคครับตอนนี้เรามาถึง อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมบอกเกริ่นไว้เมื่อกี้คือเป็นไม้เต็งนะครับ
ไม้เต็ง
นี่ครับคือไม้เต็งนะครับ เป็นกลุ่มตระกูลเดียวกันครับกับไม้รังครับผม
ครับ ผมเข้าใจว่าเป็นต้นพะยอมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่าเป็นต้นพยอมแต่นี่เราดูที่ผลของเขาครับผม
ครับ ไม้เต็งไม้เต็ง ครับ ลำต้นใหญ่มากไม้เต็ง
ก็เป็นกลุ่มไม้เบญจพรรณ
ก็คือ ครับเขาจะมีดอกหอมไหมครับหรือไม่มี
ครับ
ดอกเขา
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
ครับ เพราะผมก็เพิ่งจะเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่ม ตามเก็บ
เก็บพืชป่าครับ
เมล็ดพันธุ์ ครับเพื่อที่จะเพาะ
ก็บางเมล็ดเขาก็จะเกิดเองตามธรรมชาติแบบนี้นะครับไม้ป่าเขาก็อยู่ได้แต่ว่าทีนี้วันนี้เราไปเก็บมานะครับรวบรวมกันมาได้หลายชนิด ก็จะพาไปเพาะนะครับไปเรียนรู้กับพี่จำลองครับ
ก็ยืนคุ้มเลยดิมันโอเคเลยดิล่ะ
เตรียมที่จะเพาะนะครับอันนี้คือเมล็ด
อันนี้ต้นกรุง
เก็บมา ต้นกุงครับที่เราไปถ่ายนี่คือต้นกุง
นี่ต้นกรุง
กุ้งมากุ้ง
อันนี้คือไอ้
กระย่อม
ขยอม
ครับ
หมากขยอมมันเท่าละ
ครับ
อันนี้ต้น หมากซาด
ต้นชาติมากชาติ
ต้น
ยางเหียงยางเหียง
ครับ ยางเหียง <laughs> ยางเหียงต้นชาติ
หมากซาดปักกรุง
มันคือกันเลยครับผม
แม่น
แต่
เนาะ
เป็นตระกูลบักปินเพื่อน
ว่า มันจะเกิดวิธีใดยังบ่ฮู้เลย
ครับลองปีนี้ลองกันเถอะ
เพราะว่า บ่ทันบ่เคยเห็นเลยเสีย
<laughs> ครับ
การหลักการก็คือบ่มเพาะ
หลาย ท่านใหม่เนี่ยบักหลายคนเท่าไป
ครับอันนี้คือบ่มไว้เนาะครับเนาะ
อันนี้คือบ่มนี่คือบ่มไว้
บ่ม ครับแช่น้ำแล้วก็มามัดบ่มแบบนี้
บ่มไว้แล้วมันเป็น อันนี้ตัวนั้นตัวกระย้อมมันนี่
พอ เฮาเห็นหากเขาจังเอาไปลงบ่ครับแม่นบ่
เอาแบบแก้ครับ
อันนี้
เพื่อนครับลุงต๋อมมาถึงที่ที่เป็นส่วนของโคกหนองนาของ คุณชัดเนาะแล้วก็ตอนนี้มาเจอกับพี่เขยท่านที่เป็นดูแลอยู่ในส่วนของการเพาะชำ ต้นไม้นะครับตอนนี้ไม้ป่าที่อยากจะปลูกทดแทนทั้งในธรรมชาติด้วยแล้วก็ทั้ง ปลูกชำปลูกเพาะไว้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะขายด้วยถ้าหากว่าใครอยากได้เดี๋ยวลุงต๋อมจะเอา เฟซบุ๊กของคุณชัดเนาะแนบไว้ข้างล่างเพื่อนๆก็ คอนแทคมาได้ สวัสดีครับผมแนะนำตัวนิดนึง
ดีครับผมจำลองครับ
<laughs> ครับพี่จำลอง
เป็นพี่เขยขอ
ของพี่ชัดเนาะ
งคุณชัชวาล
ครับ พี่จำลองตรงนี้เราเพาะปลูกอะไรบ้างครับผมพาชมหน่อย
อันนี้มี พันไม้ป่า
ครับ ต้นจานครับ
ต้นจาน
ที่มันเป็นดอกสีส้มๆใช่ไหมครับนั้นอ๋อต้นจานภาษาไทยเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ต้นจานเขาเรียกว่า ต้นจานภาษาเหนือว่า ทองกวาวทองกวาว
อ๋อทองกวาวต้นดอกทองกวาวสวยๆอันนี้นะครับ
ทองกวาว ใช่ครับ อันนี้ต้นจานนะครับ
เราเพาะก็คือเอาจากเมล็ดใช่ไหมครับแล้วมาเพาะยากบ่ครับเพาะยากบ่
ใช่ครับ อันนี้ วิธีการเพาะบ่ยากเลย ตัดออก
เผื่อใครยังไม่เคยเห็น
ครับผมอันนี้คือ
อันนี้คือต้นคือลูกจานนะไอ้หมากจานเนาะ
ดอกของเขาหมากจานเนาะครับผม
หมากจาน หมากจานนะมันสิมีอยู่เม็ดเดียว
ครับ
มีอยู่เม็ดเดียวเฮาก็ตัดนี่
อ๋อ ครับ
เฮาก็ตัดหมองนี้ออก
ตัดที่ฝักเขาเลยครับ
ต้นที่ เป็นเม็ดเห็นปะ
ครับ
แบบนี้เฮาก็เอาไปแช่น้ำไว้จัก จะขึ้นหนึ่ง
ครับผมแช่
ขึ้นก็ได้สองขึ้นก็ได้
ครับแช่น้ำคืนหนึ่ง
แล้วมันจะแตกออกมาเป็น เห็นนอมันเลย
ครับอ๋อ
เห็นนอมันเลยแล้วเขาก็เอามาลง เอาลงในนี่เลยก็ได้
ลงถุงเลยครับ
ลงถุงเลยก็ได้ครับ
ครับผม
ต้นจานนี่เพาะง่าย
ครับ
เพาะง่ายเกิดเร็ว
อืม
ต้นจานนี่มัน
ครับ
ไอ้นี่ต้นแค้นเนาะ
ต้นแคน
ต้นแค้น
ครับ
มันภาษาไทยก็ต้นตะเคียน
ครับ
ต้นแค้นต้นตะเคียนอันนี้หายาก
อืม ครับ
อันนี้หายาก หายากเลยก็ แต่ว่าแถวนี้หลาย
ที่แบบต้นใหญ่ๆที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเรือได้นั่นบ่ครับแม่นบ่ตะเคียนอันนี้แม่นบ่
นั่นแหละครับนั่นครับนั่นแหละตะเคียนนั่นแหละครับตะเคียน
เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลย
เป็นไม้เนื้อแข็ง
ครับผม
อันนี้มันที่ชอบ เกิดอยู่กับ ยางนาผมชอบน้ำมันต้องอยู่กับริมน้ำเวลาปลูกมันต้องปลูกไกลๆคลองใส่ไก่สิมันจะมักน้ำ
ครับ ครับอื ม ครับ
ตัวนี้ เป็นไม้เนื้อแข็งไม้ใหญ่
ครับ
อันนี้ก็
ครับ
ต้นแดง
ต้นแดงครับไม้แดง
ต้นแดงนี่ก็หายากอันนี้เอาพันธุ์มาจาก เอามาจากอำนาจ
ครับอืม
ครับมัน วิธีการ คือต้องสั่น เอาเม็ดมันเลย
ครับ
เนี่ยเขาอยากผมเอามาแตกไว้เนี่ย
ครับ
เอามาใส่ผ้าเขียวไว้เนี่ยมันจะแตก
อ๋อ
ถึงแดดมันจะแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย
ครับ ก็คือต้องใส่ถุง ตะข่ายไว้เลยบ่ให้มันเม็ดสลัดออกนอกถุงวันเถาะ อ๋อวิธีก็คือเราต้องเก็บแบบนี้นะครับ
เนี่ยพี่ก็มานี่เนี่ยพี่ก็มาใส่ไว้สิ
ครับ
มันจะแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะออกมาเห็นบ่
อ๋อ ครับ
นี่มันแตกเลย
ครับพอเขาแตกเขาก็จะ
แตกเขาเก็บ
เมล็ดจะอยู่ในนี้เลย
กับเม็ดนี่เลยเขาเก็บเม็ดออกมาเพาะได้เลย
ครับ ครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเมล็ด เห็นไหมนี่ครับ
นี่แหละมันนี่แตกมาเลย
อืม
อันนี้คือมันแตกเองนี่
ครับ
นี่แตกเอง
ครับ
เขาก็เก็บเอาเม็ดมานี่ครับเพาะ
นี่เนาะครับ
ครับ วิธีการเพาะต้นแดงเนี่ยมัน
พอยากบ่ครับ
อันนี้ต้นแดงเพาะบ่ยากเด้
ต้อง ครับ
แต่เขาจะเกิดแล้วเขาตัดหมองชิบหมองนั้นมัน
ตรงด้านมุมป่านบ่ครับ
ครับครับตัดด้านนู้น
ด้านมุมป่านของเมล็ดเนาะ มัน
ปลาย
แบบนี้
อันนี้นี่มันหักนี่มันปลาย
ให้เอาด้านใดครับผมเอาด้านใด
ตัดหมองนี้มันตัดชิบตรงนิดเดียว
ครับผม
นิดเดียวหรือบ่ตัดก็ได้พอแล้วก็ได้ไงอันนี้เกิดเร็ว
ครับ อ๋อ
แต่ว่ามันหายากบ้านเขาเนี่ยแต่จะบ่มีแล้วเนี่ย
ครับหายากเก็บทันจังไดครับ พอผมอยากปลูกคือกันกับบ่ได้คือกันอยู่ในป่า
หายากหายาก
ครับมันกระเด็นออกหมด
ทันทีทาให้มันได้ หล่นลงมาเนี่ยหาบ่พอเลย
<laughs> ครับ
ต้อง เป็นบ้านเขาเอาเพราะมันหมาดนะ
ครับผม
มันดีมันสิเป็น ไอ้มันบ่เขียวมันดีเขียวครึ่งนึง
ครับ
แล้วก็สีส้มๆครึ่งนึง
ครับ
มันพ่นหมาดเอาได้เลย
ประมาณนั้น
ครับ
เก็บมาได้เลย
เก็บมาแล้วเขาก็มา
ใส่ถุงไว้
นี่แหละใส่แบบนี้แหละใส่ผ้าเขียวจังซี่แหละ
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็จะได้จังซี่
อืม
นี่
เพาะโดนบ่ครับเขาจะงอกให้แบบนี้
ต้นแดงเนี่ยบ่ดนดิ
บ่โดนเนาะ
นี่ต้นแดงเนี่ยบ่ดน
ครับ
ต้นแดงบ่ดนพอง่าย
ครับ แปลงถัดมาเฮานี่เด้ครับเพาะอิหยังครับ
ไอ้นี่ยางนะ
ยางนาครับ
ยางนาเขาต้องตัดปีกซะก็
ครับ
ตัดปีกให้ดีเขา แช่น้ำไปจัก2 คืน
ครับ
แช่น้ำไป2 คืนบัดนี้วิธีการตะกี้ เบิ่งแต่เขาเพาะเนาะ
ครับ
แต่ว่าของพี่นี่ เอาใส่ถุงแบบนี้ไป
ครับ
มันสิอบไหม มันสิออกหากมาเองเลยไหม
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็มาเสียบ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 เลย
ครับ ใส่ถุงไว้วันเถาะเพราะมันออกหากจังมาลงนี่
ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ให้มันอบนะ
ครับ ครับผม
ใส่ถุงไว้ให้มันอบมันจะออกหากมันเอง
ครับโซนนี้เด้อครับ
อันนี้ ต้นบักฮัง
ต้นหั่งครับ
ครับต้นฮัง
อันนี้บ่ต้องเด็ดปีกเลยแม่นบ่ครับเอาแบบ
เด็ดก็ได้บ่เด็ดก็ได้
ครับ
อันนี้ชัดเขาขี้ขั้น เด็ดปีกเขาก็เลยเสียบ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 ก็เกิดด้วยกัน
อ๋อครับ
เวลาเขาไว้นั่นเขาก็ นี่แหละเสียบลงเสียแหละได้
อืม
นี่คือต้นบักฮัง ต้นฮังนี่หลายแต่ว่าแถบอื่นอาจจะบ่มีมันแต่ว่านี่หลาย
ครับ อันนี้คือเขางอกแล้วแม่นบ่ครับนี่
ครับครับงอกแล้วงอกแล้ว
อ๋อนี่ครับดูงอกแล้ว
งอกแล้ว
ครับ งอกแล้ว
อันนี้นี่เบิ่งต้นนี้ก็ได้นี่งอกแล้ว
ครับ
อันนี้ หอมแต่เพาะได้เพาะอาทิตย์นี้แหละ
ครับ
เพิ่งเพาะ
อาทิตย์เดียวก็ได้ผลครับ
งอกแล้วมันจะเป็นที่ เนี่ยสันบ่เด็ดปีกนี่เป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
อันนี้คือเด็ดปีกอันนี้คือบ่เด็ดปีก
ครับ
มันจะขึ้นมาสิเลย
คือเขาพยายามจะรวบรวมสายพันธุ์
ครับ
ไม้ป่า
ครับ
ที่สิหาได้ก็เป็นครั้งแรกปีแรกที่กันที่เริ่มต้นนะครับ
อยู่ <laughs> ครับ ครับ
<laughs> ก็ วิธีการพอกับเรียนรู้กันบ่ค่อยบ่เคยเห็นเที่ยผมแต่เห็นกัน
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็ได้ผลดีอยู่แล้ววะ
ครับ จักหน่อยก็คงจะได้ลงโคกหนองนาเฮาเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
นี่สะแบงอ่ะกำลังขึ้นครับ
สะแบงครับ
สะแบง
ดูเขางอกครับ
อันนี้สะแบง นี่ต้นบักสะแดง
อันนี้กระบาก
พันอยู่นี่
ครับ
นี่ต้นนี้อยู่น้านี่
ต้นใหญ่ๆนี่
นี่ต้นนี้ครับ
ครับ
อันนี้กระบากไม้บาก
อันนี้ไม่บาก
ครับ
ไม่บากนี่หายาก
หายากมาก
มันได้สำนี้แหละไม่บาก อันนี้ว่ามันคักเลยนี่
อันนี้เฮาแช่น้ำคือกันบ่ครับหรือจั่งใด ต้นบาก กระบาก
ต้นบากกับวิธีการก็คือเฮ็ดแบบนี้ดิล่ะ
คล้ายๆกันกับห้างกับอย่างเนี่ย
ครับ
คล้ายๆกันกับต้นหังต้นหยังสิล่ะให้มันอบขึ้นซะก่อน
ครับ ครับ อบซะก่อนใส่ถุง
ครับ
นู่นครับ แล้วก็เอามาลงนี่
อันนี้ก็
อันนี้ก็ตะเคียนนี่กัน
ตะเคียนด้วยกัน
นี่ไม้แคน
ครับ
นี่ตะเคียน
ผึ่งโป่งขึ้นมา
เริ่มงอกแล้วครับนี่งอกแล้ว
นี่ตะเคียนอันนี้งอกแล้วงอกแล้ว อันนี้เห็ดโดนเติบแล้ว
ครับ
แต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะตัวนี้
ครับ
นี่งอกแล้ว เพาะยากมันพยอมนี่
ครับ
พยอมว่าท่านใดเลยนี่
นี่ไปยอม
พยอม
พยอม
เพิ่งเห็นต้นเดียวเนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเห็นต้นนี้
อันนี้คือต้นแดง แต่ว่าลงรอบไปแล้ว ประมาณจัก100 กว่าต้นละ
<laughs> อ๋อในพื้นที่เฮานี่วันต่อครับ
ลง ครับต้นแดงเนี่ยลงไปเลยประมาณ100 กว่าต้นเพราะว่านี่มีประมาณ300
ครับผม อ๋อ
ลงไปเบิดแล้ว
ครับ
แต่ว่ายางนากับตะเคียนนี่ ตั้งแต่เสร็จนี่ ฮอดเส้นพูน
ครับ
เม็ดต่อเม็ดเม็ดต่อเม็ดเม็ดต่อเม็ดเลย
อ๋อ
แต่เขียนอย่างนะแต่เขียนอย่างนะแต่เขียนอย่างนะยาวฮอดพุ่นเลย
ครับในโปรเจกต์ของเฮาเนี่ยเนาะครับ
ครับลงหมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะไปเดินชม <laughs> สวยสวยสวยพื้นที่ครับเพิ่นปรับปรุงแล้ว เดี๋ยวจะไปชม
ฝาก
จะได้มาเช็ค
เพื่อนๆติดตามด้วยอีกทีหนึ่งนะครับคือที่นี่
ครับ
ก็ โดยพื้นที่นี่เขาจะเรียกว่าตรงนี้จะเป็น สมัยปู่ย่าตายายเขาเรียกว่าดอนส้มโฮงนะครับ
ดอนส้มโฮง
ดอนส้มโฮงหรือว่าอีกทางนึงเราก็จะเรียกสถานนี้ว่าทุ่งนาดอน
ทุ่งนาดอน
ที่ผมจะใช้ใน
นะครับ
Facebook ผมก็จะ ระบุว่าทุ่งนาดอนพนมไพร
ทุ่งนาดอนพนมไพร
101นะครับ
101ครับ
วันนี้ก็เราก็เพิ่งเริ่มเพิ่งอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานเราอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับ เข้าไปค้นหาใน Facebook คำว่าทุ่งนาดอน101เจอไหมตอนนี้
ไม่แน่ใจผม
ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเฟซของคุณหมอไว้ที่ใต้ลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับคุณ
ไว้ ครับ
หมอทำงานประจำอยู่ที่รพสต.แล้วก็ว่างๆก็มาทำสวนแบบนี้เพื่อนๆอยากจะติดตามก็ติดตามคุณหมอได้นะครับ
ครับผม
ก็เนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆ
ครับนี่ก็เรียนเชิญให้ลุงต๋อมมาเยี่ยมบ่อยๆ
ครับได้ครับยินดีครับ
<laughs> มาดูการ เปลี่ยนแปลงความคืบหน้าของอีกทีหนึ่งพัฒนาการว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ ดูพัฒนาการ ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวต้นไม้ถ้ามันพอที่จะจัดจำหน่ายเนาะลุงต๋อมก็จะได้บอกเพื่อนๆมาสนับสนุนนะครับใครอยากได้ป่าอยากปลูกป่าก็มาเอาต้นพันธุ์ที่นี่ได้
ครับมาเพิ่มพื้นที่สีเขียว <laughs> ช่วยกันนะครับผม
ช่วยกันครับเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ล้อมเนี่ยโดนเอาไปขายมากเลย
ครับ
<laughs> เราก็อยากช่วยกันสร้างป่านะครับ
ครับครับ
โอเควันนี้ลาคุณหมอไปแล้วขอบคุณนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ